นี่นี่เขาเรียกว่าตั้งทรงตั้งพงเนาะ เขา
อืม
โอ้สร้างสร้างพงกับสร้างพ้นมันใกล้ๆกันเนาะ
ครับ คล้ายๆกันครับ
ก็เอิ้นเพี้ยนที่เรานี่จะสร้างพ้นน่ะนะเอิ้นสร้างพงสร้างพงนี่แหละเอาพงกับพงซะ
เขาเอิ้นเพี้ยนเนาะ
เขาเอิ้นบ่ถือเนาะ คนใหญ่นะคนชอบในแห้งเนาะคนใหญ่นะมันคือคนจอยเนาะ
เอาพ่อเฒ่ากับพี่แห้งเลยมา
โอ้ย
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มันบ่ใหญ่มันบ่ใหญ่มันบ่ใหญ่
โทษโทษโทษ
เอา
มันบ่ใหญ่
บอกกันว่า
เออนี่นี่นี่โจ้ก็ใหญ่โจ้ก็ใหญ่
บอกกันว่าย่องย่องมาคนใหญ่แห้งหลาย
คนใหญ่แห้งหลายเด้อมันคือคนหน่อยเด้อคนคนใหญ่แห้งหลายเด้อคนใหญ่
ครับพบกับช่างพงนะครับ วันนี้เราก็กำลังจะผสมปูนนะฮะทุกท่านเนาะ
ตาบอกไม่เชื่อใช่ไหมว่าลุงตั้งวงกบ
เออเอาตาสั้นมาผสมปูนให้ด้วยไหม
โอ้ยแห้งบ่มีเฒ่าแล้ว
โอ้ ยมันนี่ โอ้มันมันเหลวหมดเนาะ
ขั้นไหน ขั้นไหนขั้นไหนสมปูนนี่เฒ่าเด้อขั้นไหน
มันเหลวหมดเหลวหมด
บ่แล้วพอดี
สมปูนนี่เฒ่าเด้อ
โอ้สร้างเขาเฮ็ดอะไร
พอดีมันดูดทรายเหรอ
เขียนเขียนก็หนีเลย
กันขั้นไหนไปรอใครแน่
มันคนแต่งก็ดี มันคือคนมันเขา
ตาบ่เชื่อมันบ่ว่าลูกคิดวงกบนี่แหละที่ตาวงกบนี่
ไม่บ่เห็นก็บ่เชื่อเนาะ
เออเพิ่นบ่เห็นมันก็บ่เชื่อ
ว่าเห็นกับตาจะก่อนจังเชื่อว่าซั่น
ได้อีกได้อีกมันแล้ว
นี่นะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวมันก็แน่นได้อยู่ทำนี้
บ่ธรรมดาตัวฝีมือเลย
เออเราก็ลอง
สร้างเขาเฮ็ดให้แกงตัวนี้ดิ พอดี
แขนหลายบ่ดีหรอกเวลาเฮาสาบอะน่ะถ้าเฮาปั่นประทานน่ะมันแตก
เฮ้ยโจ้ เอาออกเสียม
อืมเอาเสียงบอกครับ
อาจจะเป็นเบียดกันคนอย่างนั้น
เขาจะฉาบบริเวณนี้นะพี่น้อง
ต่อไปก็จะเป็นงาน
เดี๋ยวจะ
งานฉาบนะเอฟซี
พี่น้องก็มารอดูตาชาญจะฉาบนะฮะ
บ่
ฮะ
เอาไปซะก่อนเอาไปซะก่อนสิ
อ๋อ
กีดทางเขาสิกีดทางเขา
อ๋อกี่ทางสร้าง
กีดทาง
เขาย่านสร้างเขาที่ตา
โอ้
เขามาใหม่
เขามาจับด้ามเสียมสิบอกว่าจ้าคำเลย
เออ
ก็จะเป็นงานฉาบกำแพงนะครับ
โอ้มันมันแล้วมันแล้วแล้วเสือนี่นะ
ติดฉาบติดอะไรหน่อย
เฮ็ดแขนมันขึ้นง่ายดิดิ
อย่างไรเวลาขึ้นมันได้อยู่แต่มันปวดข้อมือ ถ้าเขาขึ้นนิ่มๆมันลื่นไปเรื่อยๆ
อืมสร้าง เงื่อนคอยขึ้นไปขึ้นเบิ้งนะโอ้ ง่ายสนุกว่ะ มันจับตัวดิ มันบ่เฮียพร้อมนะ
มีกับบ่เฮียแต่เขาจับอะไรได้
การเฮ็ดแล้วเนี่ยมันเฮีย ของเขาบ่เฮียเลยเด้
นี่คือเอาละ
เฮีย
บ่เฮีย
อย่างไรก็
อยู่
บ่
ต้องเฮีย
ว่าเวลา
เฮีย
งานสาบ
เวลาประคองพี่
อื
กินต้นข้าวป่าเนี่ย
บอมันมันเขียนมันสิปาดยืดไปเลยเลย
นี่แหละมันก็ได้ถ้าเขาเขียนแต่ว่าเครื่องคือขึ้นได้เขาขึ้นได้หลายนะบันเฮียนเจ้าเป็นหยังคือเจ้าคือคือสาบมือละสองหน้าบ่เห็นบ่ นั่นล่ะคือมือละสองหน้าน่ะมันแขนมันปวดข้อมือ
ที่มันได้สองหน้าเพราะว่ามันแห้ง
นี่ดี
เออ
ตามกำแพงนะครับตา
มันปวดข้อมือเลยใส่ได้แค่สองหน้า
โอ้ นู่นนู่นมันออกไปด้านนอกกันเด้
อ้าว
มาว่ามาลอยเบิร์
<laughs>
นี่
โอ้สามีบอ
โอ้ ย เด้อตัวใส่ไฟ
เอา
เป็นยังคือได้นอนในรถ
<laughs> ตัว เอ้ยเอาละ
นี่เดี๋ยวกระแปงออกไปเลยไปตักทรายเข้ามาดูมาล่อนทรายหน่อยเนี่ย
หลอนซะ
เออมีแห้งยกเลย นะเอ้ย มีอะไรให้บาปพวกเราละ
เอาออกกำลังกายได้ขึ้นเครื่องมาไหวได้
เอฟ ซี ดู
เป็นงานปูน
ก็นี่ครับหนึ่งสองสามสี่สี่หน้าดูก่อนนะประมาณสามหน้า เพราะว่าลูกหนึ่งมันเป็นสามหน้าดูความ
อย่าบังหน้าเลย
เราจะปรับความหนาของของกำแพงก็จะฉาบเสมอ
ถ้าเบิ่งเด้อถ้าเบิ่ง
ฉาบ
เอา
เด้อเมื่อคืน
เสมอ
หาบกันเลยบอหรือตาม
นะพี่
เอาอีดีเดี๋ยวค่อยขึ้นเบิ้ง
หรือว่าตามยถากรรม
มันเหลวนี่ เวลาเราขึ้นนี่มันจะเป็นรอยย่น มันจะย่น
บัว
มันจะไม่เสมอต้องทำแค่แค่เสื้อคอยนี่นะคอยไปเฮ็ดเบิ่งแล้ว
เจ้า
เอ้ยเพิ่นเฮ็ดจังไดก็ได้ก็เพราะแต่เพิ่นได้นอนในเฮือนมื้อแลงนี่หั่นให้เพิ่นเฮ็ดโลด
เพื่อนคอยน่ะ เออ
จังไดก็จะให้ได้นอนในรถอีกหั่นน่ะ เฮ็ดโลดจังไดก็
เอาป่าเนาะ
ไม่อยากอยู่ไกลหนูเลย
เจ้าไปซ่องผมซ่องผมซ่องป้ายเหลืองนะ
บอบอบอครับ
เต็มเลย
อีกอย่างอีก เป็นยังมันต้องมีวันที่หนึ่งกับวันที่สิบหกของลูกอยู่
เอาปัด
ชุบชุบ
นะครับโอเค
วันที่สิบสี่แหละสิบ
นะครับ
สิบสี่สิบห้าสิบเจ็ดเลยว่าได้บ่ สามสิบสามเอ็ดแล้วก็สองไปเลย
เอา
ปรับปูนมายัง
อ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวคอยจะไปจะขึ้นเบื้องนี่
มาลุงนะครับเดี๋ยวเราจะขึ้น
อินทผลัมลึกไปคนนี้
เออ
งานปูนเอฟซี
มานี่โยมานี่มานี่
นะครับก็ขออนุญาตจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับสวัสดี
เลขทูปป้าแตนใช่ครับผมเลขรถผมด้วยนะครับ หนึ่งเจ็ด
เอา
ครับ
ศูนย์แปดนะครับหนึ่งศูนย์
เดี๋ยวเอาอันไม่ไป